เยอะเบสบอลเยอะ
น้ำหนัก 80 โลปะ
เท่ 80
80 กิโล ลูกค้างานเกาหลีแบรนด์มันจะแบบว่ามันจะมีแบรนด์โดดนะ แบบ
ดิกกี้
The North Face Dickies Tommy อะไรอย่างเงี้ย แต่ Uniqlo อะไรพวกนี้มันออกอยู่แล้วเหมือนญี่ปุ่นเลย แต่มันจะมีแบบพวกแบรนด์โดดมาด้วย เดี๋ยวโชว์งาน
ลูกเนี้ยมันจะเลอะๆหน่อยอุ้ยแม่แต่ว่าได้อยู่ประมาณ300 200 300ตัวหนูว่าแม่คัดตัวเสียทิ้งได้เลยอ่ะ นะ Uniqlo ค่ะแม่อันเนี้ยก็
Uniqlo
fleece เด็กปนได้เยอะนะลูกค้าถ้าใครแบบไม่ทันตัวแจ็คเก็ต fleece 305หรืออะไรใดๆ
อ่ะ
มาเอาลูกนี้นะประมูลมาเริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
ใส่ราคามาได้เลยค่ะพี่ๆ
เริ่มเปิด bid ที่0 บาทค่ะลูกค้าจำกัด
ใ
bid แค่50 บาท ใส่มาได้เลยราคาเต็ม 4,900 น้ำหนัก
ส่มาเลย
80 กิโลงานเกาหลี
bid ละ50รอบนี้ขอ
นี่ไงฉันเจอ Dickies แล้ว
bid ละ50แม่เนี่ย Uniqlo ไม่ทันขน feel แบบขนฟูฟูปุยปุยของเด็ก fleece เด็กแม่มาเอาลูกนี้นะ
นี่ Dickies
ประมูลไปโลดประมูลไปเลยแม่ราคาเต็มเต็มเท่าไหร่ตัวนี้ 4,900 4,900 แม่อยากซื้อราคาเท่าไหร่ใส่มา เนี่ย Dickies
อุ๊ย ฟิลล่า
hood บุขน Dickies
และสภาพอย่างใหม่
ต้องได้นะขอ bid ละ50 ฮะ
อ่ะ ฟิลล่า
990นี่มีคนใจถึงมีคนใจถึง
990 นับ 1 990นับ 2
ใส่มา 1,500 ยังถูกเลยแม่ 1,500ยังถูกเลยหนูบอกให้1,500ต้องมาแล้วจังหวะนี้เพราะว่าอะไรมันคุ้มมันคุ้มแม่1,500ก็ยังขายได้ เปิดมาเลยแม่เปิดมาเลยใจถึงพึ่งได้จริงๆคนนี้
อุ้ย แบรนด์โคตรเยอะเลยว่ะ แชมเปี้ยน
และมันจะเป็น feel เด็กเท่อะรุ่นเนี้ย 2,000 แล้วนะคะ
2,000 นับ 1 2,000 นับ 2อุ้ยพลอยนี่แบรนด์นี่
แม่มาเร็ว Uniqlo เนี่ยเห็นป้าหนูบอกแล้วรุ่นเนี้ยเนี่ย
นี่
โอ้ย
แบรนด์ L
อันนี้เสียหน่อยตัวนี้เสียดาย
กับ Adidas
อาดิดาสแขนหนังไงแขนเปื่อยแต่ว่าเห็นไหม
อันนี้ L
เบสบอลเยอะที่พลอยบอก เนี่ยของ L ด้วยลูกค้า เบสบอลลุ้นได้นะคะรุ่นเนี้ย fleece ลุ้นได้ hood บุขน
2,100 นับ 1 นับ 2 นับ 3
Hood บุขนจ้ะ ตอนนี้หลักๆก็คืองาน fleece เนาะ
ใช่
เบสบอลขนแกะ นะคะแล้วก็สเวตเตอร์นี่
2,100 นับ 4
Uniqlo อีกแล้วลูกค้า
Top 10 นี่ก็แบรนด์เนาะ
top 10 แบรนด์เกาหลี
เจอหลายตัวอยู่
แบรนด์เกาหลี นี่
2,100นับเท่าไหร่แล้ววะ นับ5
คิด top 10
2,200นับ1นับ2นับ3ค่ะ
อ่ะใครจะใจถึงมาเลย 2,500 2,900 แม่
อุ้ยลูกค้ากระสอบนี้อย่างสวยเลย
2,500 2,900 มาเลยแจ็คเก็ตเด็กราคานี้ราคาประมูลราคากันเอง <laughs> ลูกค้า
มาช่วยนับหน่อยฉันลื้อผ้าแล้วฉันลืม
เออ
นับ4แล้วค่ะ
หน้าปิดแบบ 2,900 แม่ 2,900
เอาจริงนะราคาเต็ม 4,900 ออกแบบเนี้ยยังถูกเลย
เพราะว่ามันดีใช่ เนี่ย Uniqlo นับ4นับ5แล้วตอนนี้
ตอนนี้อยู่ 2,300 นับ5แล้วค่ะ 2,300 นับ6
นี่
2,500 ค่ะ
อุ้ยน่ารัก เออแม่ 2,900 มาเลยเชื่อหนู มันราคาอยู่ 4,000 กว่าต่อให้เป็นราคาโปรหรือราคาอะไรเงี้ยละ
ถ้าแม่กระโดดมาคู่ต่อสู้จะแบบ เงียบ
เออ มันต้องแบบข่มขวัญคู่ต่อสู้นิดนึง
ใส่มาเลย
ราคาไม่ขาดทุนนะแม่เอาจริง
ของอะไรอะ ดิกกี้มาอีกแล้ว
3,500 อุ้ย Dickies ตัวที่2 hoodie
นี่ขนแกะสวยมาก
Dickies hood Dickies แล้วนี่ ขนแกะ
3,600 จ้า 2,600 อ่ะ 2,600 โอเค
<laughs> โพเอ็ม
อุ้ยมันมีทหารมาตัวหนึ่งแต่เป็นของแก๊ป
แม่หนูบอกเลยนะ run ได้ถึง 3,900 ตัวนี้ นะคะ run ไปได้ถึง 3,900 แม่ไม่ขาดทุนเพราะว่าตัวเนี้ยต่อหนูเคยขายรอบนาทีทองรอบกระสอบแตกรอบโปรเก่าอ่ะ
2,900 จ้า โอ้โห ยังกี้ MLB โคตรสวย
เราขายเซลล์แค่ก็คือ 3,900 อ่ะแม่ run ได้ถึง
เฮ้ย
3,900 แม่เชื่อหนู
สองตัวเลยเหมือนกัน
เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน
เบสบอลเยอะมาก
อันนี้คู่กัน
เบสบอลเยอะมากเห็นไหมที่หนูบอก
MLB ทั้งคู่
แล้วนี้เด็กเท่ ยังกี้
โอ้ยแม่แบรนด์ตะโกน
แล้วงานหัวแบบ
วอซิตี้ขนแกะ
อย่างเงี้ยเลยตอนนี้เท่าไหร่ 2,900 นับ 6 ไม่มีใครมา 3,000 ถ้วน 3,100 หรอสวยนะ
นี่ ฟิลล่าบุขน
3,500 ยังไม่ขาดทุนเลยแม่ 3,500 ยังสวยเลย
ฟิลล่าจ้ะ
โอ้แต่เอาไปเถอะตอนนี้ 2,900 นับ 7 นะคะ 2,000
2,900 เองคุณแม่ถูกมาก ออกอย่างเงี้ย 3,500 ยังถูกเลย
เนี่ยรอ top 10 นะเอาจริงๆอ่ะมีแบรนด์เกือบทุกตัวเลยแม่ นะคะงานมีแบรนด์
ทรงวอซิตี้เยอะจังวะ
มีโลโก้ทุกตัว เนี่ย มา
2,900 นับ8แล้วนะคะลูกค้า
นะคะ ในลาวงานอะไรในลาวเป็นงานเสื้อคลุมคาร์ดิแกนหนาค่ะเสื้อคลุมไหมพรมอ่ะ
คาร์ดิแกนหนา งานจีน
คาร์ดิแกนไหมพรมลูกค้างานจีน ข้างหลังในลาว 3,900
อ่ะ 3,000 นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ
มา
3,000 นับ 6 ค่ะ
เบนเนตัน
3,000 นับ 7 แล้วนะลูกค้า
ตัวยาว
ต่อไป 3,000 นับ 8
ว้ายมันสวยอ่ะ
นับไป
นี่ New Balance จ้า
โคตรสวย
แม่แบรนด์แบบ
เฮ้ยแบรนด์เยอะมากเลยลูกเนี้ย
แบรนด์ แล้วเป็นแบรนด์แพงอ่ะแบรนด์แพงๆอ่ะ
ตอนนี้ 3,000 นับ 9 แล้วนะลูกค้า ไม่มี 3,050 ไม่มี 3,001 แน่ใจนะ สวยมากเลยนะ
เสียใจนะแล้วบอกก่อนนะว่า
อุ้ยหนังกลับ
ไม่มีมาแล้ว
ไม่มีมาแล้วเหลือลูกเดียวใช่ปะ
ไม่ใช่
โคตรสวยเลยอ่ะลูกค้าเท่าไหร่ 3,000 นะ
KR ไม่ได้มาแล้วนะ สวยด้วย
3,000 นับ 9 แล้วนะ อุ้ยอีกตัวหนึ่ง
นี่
New Balance โคตรสวย 3,000 นับ 10 ค่ะปิดเลย
เย้
ดอเด็ก 05 จ้า
3,000 ถ้วนนะคะพี่ที่พิมพ์ 3,000 มานะคะดอเด็ก 05 พิมพ์ปิดให้พลอยหน่อยนะคะดอเด็ก
ถูกมากแล้วงานสวยมาก
05 ค่ะพี่พิมพ์ปิดให้พลอยหน่อย นะคะ
K-Swiss อุ้ยแบรนด์ออกดีมากลูกค้า
แบรนด์แพง
อุ้ยไม่ต้องรื้อแล้วช้ำใจอุ้ย
เนี่ย The North Face
North Face มาแล้ว
North Face เห็นไหม North Face แม่
The North Face
โคตรดี พิมพ์มาเรียบร้อยนะคะขอบคุณมาก
อ่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวหนูไปแล้วนะ เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้รัวๆให้ขอแบบไปนอนให้เต็มแล้วรีบตื่นเช้ามาไลฟ์
สวยอ่ะ อุ๊ย พรุ่งนี้นี่เลย มากันกี่โมง
10 โมงไปเลย รัวแต่เช้าเพราะว่าจะได้ส่งของพรุ่งนี้ ลูกค้าประมาณ
แม่
10 โมงไม่เกิน 11 โมง
ขอ ห
อุ้ยนี่
นูขอยอดโอนนะแม่
ดิกกี้
โอนกันได้เลยนะคะไม่ขอแบบไม่เอาดึกมากนะแม่นะเพราะว่าดึกมากบางทีแบบน้องแอดมินเขาไปแล้วอะไรเงี้ยแม่เขาตัดรอบตั้งแต่ช่วงประมาณ3
โคตรสวย
ทุ่มไงเก็บตกยอดคืนนี้อยู่กันเรื่อยๆยาวๆแต่ว่า